Believe the time is ours forever.
ผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ mu ประจำสัปดาห์นะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ mu origin Thai patch เก้าจุดห้าจุดศูนย์ นะครับ กับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ของเขานะครับ ใน S ที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ เปิดวันศุกร์ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นั่นเอง สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ช่วงเวลา หกโมงเย็นพร้อมด้วยกิจกรรมไลฟ์แชร์แจกลุ้นรับบัตรทรูมันนี่ สามร้อย บาทมาอีกแล้วนะครับ กิจกรรมแชร์รับเพิ่มเติมอีก หนึ่งล้านห้าแสนเพชรนั่นเองนะครับ มาแล้วครับผมคลิปรีวิวประจำสัปดาห์หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ของจะแจกฟรีครั้งแรกเซิร์ฟเวอร์นี้เด้งเข้ามาในตัวนะครับ นี่เปิดด้วยถุงช้อปปิ้งแจกฟรี สามร้อย นะครับ แล้วก็เป็นทองแท่ง หนึ่งร้อย ชิ้นครับ ของแลกพวกเครื่องประดับต่างๆ เซิร์ฟนี้เขาก็จะแจกมาให้เราฟรีนะครับ รวมถึงการแลกสัตว์ขี่แจกฟรีด้วย มีภูตจะแจกฟรีสองตัวครับทุกคนฮะ มีภูตยมทูตนะครับ จะแจกมาฟรีค่าพลัง สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า ครับ แล้วก็แจกสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนะครับ ฟรี สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า เหมือนกันนั่นเองนะฮะ มีแจกการ์ดแลกภูต วี ไอ พี จำนวน สอง ชิ้นด้วยนะครับ มีหีบสุ่มโจ๊กเกอร์จะแจกฟรีของแลกต่างๆ เหรียญแลกชุดมิวนะครับ เหรียญแลกอาวุธ แล้วก็กล่องสุ่มของแฟชั่นต่างๆ เซิร์ฟนี้แจกเยอะมากจริงๆนะครับ หีบสุ่มปีกแฟชั่นนะครับ จะแจกมาฟรีนะครับ รวมถึงหีบสุ่มรอยเท้าฟรีนะครับ หีบสุ่มเครื่องประดับจะแจกมาฟรีด้วยนะครับ หีบสุ่มพวกชุดแฟชั่นจะแจกมาฟรีเช่นกัน เซิร์ฟนี้เพชรเด้งยูโรไลน์หนึ่งนาทีได้รับ หนึ่งพัน diamond ตามสไตล์เซิร์ฟเวอร์เล่นยาวๆนะฮะ เปิดมาถึง S ที่ห้าสิบสอง แล้วนั่นเองนะครับ อื้อหือ เดี๋ยวผมขออนุญาตล้างคลังกันก่อนนะทุกคนครับ เพราะว่าของจะแจกฟรีเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ มีพวกของสุ่มเกี่ยวกับของเกรดตัวที่จะแจกมาฟรีด้วยนะครับ นี่ อันนี้เป็นหีบสุ่มแห่งแต้มจะแจกฟรีครับ หีบสุ่มแห่งตาจะแจกมาฟรีเช่นกันนะครับ รวมถึงหีบสุ่มนะครับ หินหลากสีฟรีผลไม้นะครับ จะแจกมาฟรี หนึ่งร้อย ลูกทุกสีฟรีนะครับ ความสำเร็จชื่อเสียงจะแจกมาให้เราด้วยครับ ตามทับ อี พี หนึ่งร้อย เท่าแจกมา สิบ อันครับ มีหีบสุ่มฉายาขั้นต้นด้วยฟรีจำนวน ห้ากล่อง เดี๋ยวลองเปิดดูหน่อยครับทุกคนได้อะไร เทพบาท โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เทพบาทเนี่ยขอลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่ก็เข้ากันหน่อยนะครับ วันที่ผมอัดคลิปรีวิวเนี่ย สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ฉายานี้ ฟอลเลิฟนั่นเองนะ อ่า ฟอลเลิฟนะครับ เรามาดูอย่างอื่นครับผม ของแจกมีปีกแล้วสิบสอง จะแจกมาฟรีด้วยนะครับ เมจิกคริสตัลวิญญาณดาว อุปกรณ์เริ่มต้นเซิร์ฟนี้แจกมาขั้น เจ็ด บวก สิบห้า ให้เราทั้งเซตเลย รวมถึงอาวุธ สอง มือครับ ขั้น แปด บวก สิบห้า ให้เราทั้งเซตเช่นกันนั่นเอง นี่คือของจะแจกฟรี ครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ค่อนข้างครบเครื่องนะ ของจะแจกในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลนะครับ ถ้าเซิร์ฟแนวแนวเนี้ยเนี่ยแจกประมาณนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ตั้งตัวได้เลยนะ ตั้งตัวได้เลยแหละ ของแฟชั่นจัดเต็มคาราเบลครับ เฮ้ย ผมสุ่มเครื่องประดับได้อะไรเนี่ย อุ้ยหยกมรกต โอ้โห เอาเรื่องครับ เลยเครื่องประดับเนี่ยมันจะสุ่มได้รับไม่เหมือนกันครับทุกคนนี่ โอ้ แต่ละครั้งนี่สุ่มแตกต่างกันไปนั่นเองเนี่ย อือหือ ชุดแฟชั่นแฟชั่นก็จะแจกมาฟรีนะครับ เลือกใส่ตามไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยนะครับ นี่คือสรุปของจะแจกฟรีทั้งหมดใน Mu Origin ไทยนะครับ ก็ครบเครื่องเลยนะครับ แจกหนักพอสมควรนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกิจกรรมในคานะครับ กิจกรรมในคายังจะแจกมาให้เราฟรี เป็นพวก diamond ต่างๆนะครับ แล้วก็ของแลกทองแท่งนะครับ ถุงช้อปปิ้งนะครับ จดหมายกิจกรรมอีเวนต์นะครับ การ์ดแลกฉายา วี ไอ พี นะครับ นี่หีบสุ่มแกนเวทพื้นสติก็มีด้วยนะครับ ของสุ่มของแลกต่างจะแจกมาฟรี รับไปสิครับ รออะไรฮะ ตัวนี้ของฟรีเทศกาลล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ได้รับคริสตัลกันแตกนะ คริสตัลสร้างนะครับ อันนี้เป็นเหรียญทองวิเศษนะครับ มี diamond แจกมาให้เราด้วยเป็นแบบล็อกนั่นเองนะครับ ต่อไปเทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์เก็บสะสมของจากบอส monster เอามาแลกของได้เลยนะครับ นี่คืออีเวนต์สำคัญเลยนะ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่สายฟรีสายฟาร์มก็ตามแต่นะครับ choice นี้เป็น choice ที่ให้เราแลกของแทบทุกอย่างเลย เอามาอัปเกรดตัวละครรวมถึงภูตนะครับ ปีศาจนะออฟห้าตัวนี้ก็มีด้วยนั่นเองนะครับ และของพรีเมียมครับ ตัวนี้เป็นของสายทูครับทุกคนนะฮะ ของทูนะครับ ของแลกยัน ของแลก วี ไอ พี นะครับ ของ rare diamond บัตรรายเดือนนะครับ รวมถึงยันป้องกันตัวสูงสุดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อยู่ที่ขั้น แปดสิบ choice นี้มีให้เราเลือกแลกครับ ฉายาตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดมากครับ บวกค่า เอส พี ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ต่อไปเป็นโปรโมชั่นเติมเงินทุกวันครับ ได้รับเป็นของแลกซะส่วนใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเอกลักษณ์ในเซิร์ฟเวอร์คือเติมเงินรายวันได้รับเป็นอาวุธทูตสวรรค์ด้วยนั่นเอง คืออาวุธที่โหดที่สุดในเกม mu นะฮะ เติมเงินสะสมนะครับ ได้รับเป็น diamond นะฮะ ของแลกต่างๆครับ เติมเงินสะสมวันได้รับเป็นไฮไลท์น่าจะเป็นภูตนะ สะสมครบสูงสุดเติมครบ ห้า วันติดต่อกันต่อเนื่อง ได้รับเป็นภูตจอมโหดออฟห้านะ เพิ่มความเสียหายสามสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือไฮไลท์ในโปรโมชั่นนี้ รวมถึงตำนานมังกรสัตว์ขี่เทพเจ้าด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นราชาเติมเงินในเซิร์ฟเวอร์ครับ ได้รับเป็นฉายาราชาอันดับที่หนึ่งนะครับ เป็นอาวุธแฟชั่นนะฮะ ปีกแฟชั่น ภูตโหดที่สุด ดาร์กนะฮะ ออฟห้า ความเสียหาย สามสิบห้าจุดศูนย์ ชุดแฟชั่นนะครับ ของแลกสัตว์ขี่ต่างๆนะ เติมเงินครั้งเดียวนะครับ ได้รับเป็น Magic Crystal นะครับ แล้วก็เป็นพวกเหรียญทองพิเศษครับ choice นี้บอกเลยว่าสุ่มฟรีนะฮะ หอ วี ไอ พี นะครับทุกคน แลกเหรียญบิตคอยน์ต่างๆ สุ่มได้รับถุงช้อปปิ้ง เหรียญทองวิเศษทองแท่ง มีโอกาสสุ่มได้รับทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เพชรหลักร้อยนั่นเองสบายนะครับ ต่อไปเป็น choice แรกเกี่ยวกับของแฟชั่น ของแฟชั่นมีแบบ วี ไอ พี แบบฟาร์ม วี ไอ พี มีอาวุธ วี ไอ พี ชุด วี ไอ พี สรุปคือทั้งหมด รอยเท้า วี ไอ พี ปีก วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ก็คือของ rare นะ ของ True นะครับ น่าจะชัดเจนสำหรับเกมเก็บเวลนะครับ แล้วก็มีแบบฟาร์มด้วย นอกจาก วี ไอ พี นะครับ โอ้โห ของ วี ไอ พี มีเยอะอยู่นะเนี่ย ฉายามีสี่ choice เลยเนี่ย เฮ้ย แต่ฉายานี้เท่มากเลย เอาเวนเจอร์นะครับทุกคนเนี่ย โอ้อยากได้ยังเลย ฉายา วี ไอ พี หนึ่ง นะครับนะมี choice ฟาร์มด้วย ชุดฟาร์มนะครับ นี่มีแบบชุดแฟชั่นฟาร์ม ปีกแฟชั่นฟาร์ม รวมถึงอาวุธโจมตีนะอาวุธโจมตีเป็นอาวุธพิเศษระดับสูงนะครับ สามารถเลือกแลกไปใช้งานตามสไตล์เราไล่มีหลากหลาย option ให้เราเลือกใช้งานครับ รวมถึงชุดป้องกันนะครับ มีให้เราเลือกแลกไปใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะครับ ในระดับขั้นสูงเลยขั้น สิบแปด นะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็นขั้น สิบเก้า อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ choice ต่อไปแลกภูตครับทุกคน ภูตมีให้เราแลกนะครับ ก็มีของแจกฟรีแหละ สอง ชิ้น เราต้องมีของทูด้วยนะครับ ใช้ในการแลก แต่ว่าสัตว์ขี่เนี่ยแลกฟรีได้เลย สอง ตัวฟรีตามใจเราเลยนะครับ choice ข้างล่างน่าจะมีของทูมาเสริมในการแลกนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น choice หีบฉายาครับทุกคน หีบฉายาเนี่ยตัวนี้สำคัญนะ มีให้เราเลือกแลกของแรกก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ข้างล่างเป็นกิจกรรมตอบแทนผู้เล่นใช้จ่ายสะสมราชาใช้จ่าย มอบของขวัญนะครับ ราชามอบของขวัญกิจกรรมรับรางวัลแย่งซื้อบ้าบอส เทศกาลเท่าตัวสวัสดิการต่างๆนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดใน Mu origin Thai นะครับ ก็ครบเครื่องเลยเซิร์ฟเวอร์นี้เน้นยาวๆผมว่าเซิร์ฟนี้ตอบโจทย์มากนะครับ ตอบโจทย์สุดๆเลยใครที่แบบชื่นชอบเน้นยาวๆเล่นแบบให้อิ่มหนำสำราญนะฮะ อยู่กันหลายปีนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าสนใจนะครับ เอส ที่ ห้าสิบสอง นะครับ เปิดวันที่ สิบหก นี้ ใครชื่นชอบถูกใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปจัดได้เลย ส่วนท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ